สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ย คิมออม และคุณราอูลในช่อง Family สีทับไทยนะคะ วันนี้
ครับผม
มาเยี่ยมควานศิลป์นะคะ ควานของแม่พังกำไลนะคะแม่ของหนูสุพรรษานะคะ
ใช่แล้วครับ
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะคะ วันนี้ปุ้ยก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ
ว้าว มีอะไรบ้างครับ
ค่ะมีคะแนนนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีอาหาร
อ๋อครับผม
แล้วก็มีไข่ค่ะ ให้ครอบครัวควานศิลป์นะคะ
จะมา มอบให้กับควานศิลป์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ คุณปุ้ยกับคุณลาอุนนะครับผม ก็จะมามอบของขวัญ เล็กๆน้อยๆในวันปีใหม่ไทยให้กับครอบครัวของควานศิลป์เดี๋ยวเราไปดูแม่กำไลกันเลยครับ เฮ้ย ช้างเผือก ช้างเผือกตัวขาว อันนี้มันช้างหรือ อะไรนี่ทำไมอ้วนจัง อู้แม่กำไลทำไมอ้วนจังครับผม โอ้ เป็นไงครับคุณปุ้ยได้มาเจอแม่กำไลแบบ
อ้วนมากเหมือนสุพรรษาเลย
จังๆนะครับผม โอ้แม่กำไลอ้วนมากครับผม
ช้างเผือก
ช้างเผือกตัวขาวโบ๊ะเลย โอ้โห
ฝาก FC นะคะ
ครับ
ช่วย อุดหนุนนะคะ ผลไม้ออนไลน์แม่กำไลด้วยเนาะแม่กำไลจะได้มีบ้านอยู่ไวๆนะคะ
ใช่ครับผม
อุดหนุนแม่กำไลแม่ของสุพรรษาด้วยนะคะ
ครับ มาอุดหนุนกันด้วยนะครับ
มาอุดหนุนได้นะคะ
เอาน้องตังไปไหนน้องตังอ่ะ ตังไปไหนตัง มาทางนี้เร็วพาคุณพ่อคุณแม่มาทางนี้เร็วมารับของ มารับของจากผู้ใหญ่ใจดี
ถือดีๆนะลูกถือดีๆมันจะ
คุณพี่ปุ้ย
มาทางนี้ป๊าป๊า นะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ควานศิลป์และครอบครัวนะคะ อันนี้รับนี่ไปก่อนนะคะ
อ้าว
แล้วก็อันนี้ก็เป็นมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ขนมนะคะ
สุขสันต์วันปีใหม่ไทย
แล้วก็ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่าคะแนนนะคะ เอาไว้สมทบทุนสร้างโรงช้างให้แม่กำไลนะคะ
คุณปุ้ยก็สร้างไปหลายรอบแล้วเนาะ ครับ
ก็มาเยี่ยมก็มาอีกค่ะ
มาอีกหลายๆรอบแล้วครับผม
จะได้สมทบทุนกันนะคะ
ครับวันนี้แม่กำไลคงจะดีใจนะครับ โอ้แม่กำไลตัวขาวโบ๊ะเลย
ครับเล่นเพิ่งเล่นสงกรานต์มานะครับ
น่ารักมากเลยนะครับ แม่กำไล จะมีข่าวดีแล้วนะครับรอลุ้นนะครับผม เดี๋ยวให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนเนาะ
ครับ
ให้ชัดเจนกว่านี้อีกประมาณสัก ขอเวลาอีกสัก4 เดือนแล้วกันครับ เนาะ
ครับ
จะได้ชัดเจนกว่านี้ ตอนนี้ก็ นี่คือบ้านของแม่กำไรก็ได้ ขึ้นเสาไว้แล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังขาดคะแนนอีก เยอะพอสมควรเนาะ นะครับขึ้นเสาแล้วก็ ฝากแม่ FC ทุกท่านก็เข้ามา ให้กำลังใจช่องควานศิลป์นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ขายผลไม้ออนไลน์ทุกวันเนาะ
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันเปิดร้านทุกวันเลยนะครับผม
ขายยังไงคะ
อ้าวขายยังไงคุณปุ้ยถามมาขายยังไง
ขายตะกร้าละ50 คะแนนครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปุ้ยเปิดให้2ตะกร้านะคะ
ครับผม อ้าวเปิดเลยครับมาป้อนเลยตังเอามา
เอาก่อนนะคะ
เอามาป้อน
เดี๋ยวให้คุณลุงลาอูนป้อนด้วย1ตะกร้านะคะ
คุณอุงลาอูนป้อนคุณพี่ออสพี่ออส พี่ออสยืนหัวเราะเลยนะครับดูใส่เสื้อ ฮัลโหลนี่
เดี๋ยวก่อนนะแม่กำไรขอบคุณครับ
นี่คือ เสื้อของ สมศรีทัพไทยนะครับ Family ศรีทับไทยช้างเป็ดเชือก หล่อมากครับอ้าว
ส่งให้แล้ว
เจ็บนะค่ากล้วย ต้องค่อยฝึก
ครับ เสร็จจากนี้เราก็จะส่ง คุณปุ้ยกับคุณลาอูนนะครับไปที่รีสอร์ทนะครับผม ก็จะไปพักผ่อนก่อนนะครับวันนี้ก็ได้มา ให้กำลังใจ ครอบครัวของควานศิลป์ ซึ่งเป็นควานของแม่กำไรนะครับขอให้ ตั้งใจเลี้ยงช้างให้ดีนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จต่อการงานขอให้ได้บ้านใหม่เร็วๆนะครับผม ในครั้งนี้นะครับควานศิลป์ก็อวยพรด้วยชัยให้ผู้ใหญ่ใจดีคุณปุ้ยกับคุณลาอุนด้วยครับเข้าไปครับผมเข้าไปยืนกับช้างเลยครับ คุณลาอุนเข้าไปเลย น้องออมเข้าไป ควานศิลป์อวยพรด้วยชัยให้ด้วย
แม่กำไรก็ชอบหยอกน้อง
ครับก็ขอขอบคุณพี่ปุ้ยและคุณลาอูนะครับก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใดก็ให้สมพรปรารถนานะครับก็ ขอให้มีการงานที่ดีนะครับก็ขอมีความสุขขึ้นยิ่งไปนะครับขอบคุณมากนะครับ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ครั บ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปที่รีสอร์ทครับผมไปกันเลยครับ
ค่ะบ๊ายบาย
Let's go ครับหลังจากที่เรา ไป เยี่ยม แม่กำไลนะครับ คุณปุ้ยก็เดินทาง มาถึงที่พักแล้วนะครับผม มีความรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ได้ช่วยเหลือ ไอ้ควานช้าง ในหลายๆท่านครับผม
รู้สึก มีความสุขค่ะ
ครับ
สุขใจ ที่เราได้เป็นผู้ให้ค่ะเล็กๆน้อยๆแต่ก็
ครับผม
เรารู้ก็รู้สึกดีค่ะเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เปี่ยมด้วยน้ำใจนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้ว มาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างนี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมานะคะ เพราะว่าเป็นFC ของพ่อใหญ่ศรีทับไทยมา 2 ปีครึ่งนะคะ
ครับผม
ก็คิดว่าสักวันเดี๋ยวจะมีโอกาสมาเที่ยวหมู่บ้านช้าง ทีนี้พอวันหนึ่งเราได้มาก็ได้มาสัมผัสชีวิตวิถี ของชาวช้างว่าเขาอยู่เขากิน เขาดำเนินชีวิตยังไงในแต่ละวัน
ครับ
เขาเลี้ยงช้างแบบไหน อาหารการกินที่หลับที่นอน ก็ รู้สึกแปลกนะคะ แล้วก็ อยากเชิญชวนนะคะ FC ทุกๆคนนะคะ
ครับ
ที่ถ้าไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหน หรือว่าอยากจะลองใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะคะแบบลองมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างนะคะ จังหวัดสุรินทร์
ครับผม ครับในวันนี้ คุณพ่อไม้ ช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ ก่อนจะจบคลิปผมอยากให้คุณลาอูลได้กล่าวอวยพรอวยชัย เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ให้ FC ต่างชาติเขาได้ รับชมรับฟังอยู่ด้วยในขณะนี้ครับผม
ค่ะ Papa, zou jij even iets zeggen over de Olifant Village in het Engels en zeggen dat welkom to Olifant Village? Ja, bijvoorbeeld. Ga maar zeggen in het Engels voor buitenlander. Ja.
Welcome to Olifant Village, Elephant Village, sorry, <laughs> in English.
โอ้
It's our first time here, and we found this, or actually Pui found this on YouTube, and it's great. There are many elephants and many nice people, and we enjoy it very much. It's bloody hot, but it's nice. <laughs>
โอเค
So
thank you
good.
ขอบคุณครับด้วย
ครับ
ข
ขอบคุณครับ
ครับอ้าวเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ได้เลยครับเอาปิดคลิปได้เลยครับผม
อบคุณค่ะ ค่ะ ก่อนปิดคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพายสีทับไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ